ตอนที่3ฮ้งมีทัศนคติยังไงกับธุรกิจนี้ อายุ 40 ตอนนั้นมาเจอตอน 42 ฮ้งก็กลัวความล้มเหลวนะ และฮ้งก็กลัวคนที่บ้านจะไม่เข้าใจตัวฮ้ง ทำอีกแล้วเหรอ แล้วคุณคิดว่าคนที่ทำงานจะรู้สึกยังไงกับอยู่ดีๆไอ้นี่มันเปลี่ยนความคิดเลย ต้องเจอกับเสียงที่ไม่เห็นด้วยแน่นอน ทำไมเรากล้า เพราะเราเห็นว่าในอดีตพี่อ้อนเกวลิน ยังไม่เคยชวนฮ้งเลย เขายังประสบความสำเร็จได้แล้วเป็นเงินไหลอยู่บ้านตลอด 10 ปี ทั้งๆที่ฮ้งก็ไม่รู้นะว่าพี่อ้อนทำหรือเปล่า มันเป็นจังหวะชีวิตของพี่อ้อนเกวลินแล้วตั้งใจทำธุรกิจแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ หมายความว่าถ้าฮ้งไม่ทำพี่อ้อนทำต่อไหม ทำแล้วถ้าฮ้งไม่กระโดดเข้าไปในทีมพี่อ้อน ตื่นขึ้นมาอีกทีอ้าวเขา financial freedom อีกแล้ว แล้วเรายังต้องเจอกับปัญหาเดิมๆอีกเหรอชีวิต ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย เขาทำได้เราทำตามเขาเลย เขามีรูปแบบการทำธุรกิจยังไงได้หมด อุดรูรั่วของทุกๆโมเดล ไม่ว่าจะเป็น MLM Single Affiliate Dropship ตัวแทนจำหน่ายอะไรต่างๆ ที่นี่อุดรูรั่วหมดเลย ว้าว ก็ต้องมาดูข้อมูลข้างในต่อ คราวนี้อายุก็มากขึ้น แล้วทุนล่ะ เวลาล่ะ ข้อจำกัดล่ะ connection ก็ไม่มี ที่นี่อุดรูรั่วหมดเลยอะโอ้ แล้วการที่เราเป็นนายตัวเอง ไม่มีเจ้านาย ไม่มีลูกน้อง มันดีไหม ดีสิ เราควบคุมความสำเร็จเราได้ ดังนั้น ถ้าเราใฝ่ดีใฝ่รู้ เอาตัวเองเข้ามาอยู่ในระบบ เราก็ต้องประสบความสำเร็จ ทำยังไงให้ทุกคนเป็นเจ้าของ ซ้อนเจ้าของ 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 โดยที่เราไม่ต้องไปกดดันใครเลย ซึ่งแนวคิดเนี้ยมันดีมากๆเลย เพราะเราต้องการคำว่าอิสรภาพจริงๆ เงิน เวลา สุขภาพ กัลยาณมิตร การท่องเที่ยวที่ดี การตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ประสบความสำเร็จในชีวิตเร็ว 3 ปีไม่เกิน 5 ปี มันมีที่ไหนล่ะ ที่มันจะให้ได้ขนาดนี้ล่ะ ในเมื่อพี่อ้อนเกวลินมีระบบ support ทุกอย่าง บริษัทมีสื่อ คอนเทนต์ดีๆ โปรโมชั่น ทริปท่องเที่ยวอะไรต่างๆ ช่วย support นักธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้เร็ว แล้วคนใหม่ก็สามารถได้ประโยชน์จากการที่ใช้โปรโมชั่นด้วย ซึ่งมันแบบมันจะหาที่ไหนที่มันองค์ประกอบครบเท่าที่นี่ จนพี่อ้อนเนี่ยกล้าประกาศว่า ครบที่สุดสำหรับออนไลน์ ใครอยากมีความรู้ด้านออนไลน์มาที่นี่ เราสอนฟรีไม่มีกั๊กเอาสติปัญญาไปเลย นั่นคือทั้งหมดตอนที่ 3 ค่ะ